สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ช่างตามสายโมก็จะมาแนะนำให้รู้จักอุปกรณ์ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบระยะไกล ชื่อว่า P2P นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ ยี่ห้อ Mercury นะครับ แล้วก็ รหัสอุปกรณ์หรือว่ายี่ห้อเนี่ยก็คือ MWB505S นะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ตัวรับตัวส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ตัวซ้ายมือนะครับ จะเป็นตัวส่งนะ ตัวขวามือก็จะเป็นตัวรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วมากระจายนะครับ เป็น คล้ายๆกับ hotspot นะ หรือว่าเป็น Wi-Fi นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถ ส่งไกลได้ถึง 5 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าไกลมากๆนะ นี่นะครับ ในกล่องอุปกรณ์ในกล่องนะครับ จะมีตัวแถมให้นะครับ ก็จะเป็นตัว นี้นะครับ ส่งสัญญาณนะครับ แบบมีกระแสไฟก็คือ POE นะครับ เอาสายแลนนะครับ เสียบตรงนี้นะครับ POE เสียบตรงนี้นะครับ อันนี้ต่อไปก็คือเอาสายแลนเนี่ยเสียบเข้าแล้วก็มาเสียบเข้าตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ต้นทางก็จะจ่ายไฟเลี้ยง DC นะครับ ก็จะมีแถมมาให้ 2 ตัวนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์นะเขาก็จะแถมมาให้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น 24 โวลต์ 0.25 แอมป์นะครับ แล้วก็ทางร้านนะครับ ก็จะแถมนี่นะครับ สายแลนมาให้นะ นี่ นะครับ สายแลนนะครับ อันนี้ 3 เมตรนะครับ Cat 6 Outdoor นะครับ นี่ ทางร้านแถมมาให้นะครับ มีครบหมดเลย ทีนี้ก็จะมีคู่มือ นะครับ อันนี้ เป็นภาษาจีนนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจ ก็ดูกันคร่าวๆนะครับ ทางร้านก็แถมคู่มือมาให้นะ เอาปริ้นมาเป็นกระดาษ A4 เลยนะครับ นี่ บอกทุกอย่างนะ นี่นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ผมซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะติดกล้องวงจรปิดนะครับผม แล้วทีเนี้ย ตัว main router เนี่ยมันอยู่คนละฝั่งนะครับไม่อยากซื้อ ไม่อยากติดตั้งเน็ตเพิ่มก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นหนทางออกนะ เดี๋ยวเรามาดู สไลด์ที่ผมทำดีกว่านะครับผม
ครับผมก็จะมาอธิบายคร่าวๆในลักษณะการต่อ ใช้งานกล่อง P2P นะครับ เรามาดูนะครับความสามารถของเขานะครับ กล่อง P2P ตัวนี้เนี่ยสามารถ รับสัญญาณและส่งสัญญาณเนี่ยได้ไกลถึง 5 กิโลเมตรนะครับ ในพื้นที่โล่ง ลักษณะหน้างานของผมนะครับก็จะเป็นแม่น้ำนะไม่สามารถที่จะเดินสายข้ามไปได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ประหยัดเวลาในการเดินสายด้วย นะ เนื่องจากการเดินสายเนี่ยในระยะไกลเนี่ย มันเสียเวลาครับเราซื้อกล่อง2กล่องเนี่ยมาติดตั้ง มันจบงานได้ไวนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะ ทีนี้ เรามาดูตรงที่เราเตอร์เมนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตัวกล่องส่ง มาต่อนะครับเป็นแลนส่งออกมา จะให้กับตัว sender ของ ตัวกล่อง P2P นะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ ที่เขาแถมมาก็คือ ตัวของ PPPoE นะครับ ก็คือจะมีไฟเลี้ยงเข้ามาจ่ายในสายแลนให้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องวิ่งสายไฟเข้าไปในตัว เครื่องนะครับไม่ต้องแยกอะแดปเตอร์นะเราเอาอะแดปเตอร์เนี่ยมาใส่ใกล้ๆกับเราเตอร์ก็ได้นะครับถ้ามีปลั๊ก ส่งสัญญาณ ส่ง power DC 24 โวลต์เนี่ยเข้าไปจ่ายตรงนี้ได้เลย แลนก็จะมีไฟเข้าไปเลี้ยงตัว กล่องแล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็ได้รับอินเทอร์เน็ตไปด้วยแล้วก็ได้รับ ไฟเลี้ยงไปด้วยนะครับ ก็จะส่งสัญญาณไปทีนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สองฝั่งนี้เนี่ยเราจะต้องตั้งเสานะครับตั้งเสาเหล็ก เพื่อรับสัญญาณนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณก็ต้องมีเสานะเดี๋ยวเรามาดูหน้างานจริงกันนะครับ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้กล่องรับ สัญญาณนะ ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่า เขาส่งสัญญาณรอบๆเนี่ยเป็นคลื่น 5G ส่งใน แถวบริเวณใกล้ๆเนี่ย ส่งได้นะครับ แล้วมี เมกเนี่ยที่สูงนะ Mbps นะครับความเร็ว speed เนี่ย ที่สูงได้นะครับ ทีนี้ ถ้ายิ่งระยะไกลเนี่ย ความเร็วหรือ speed เนี่ยก็จะ drop ลง แต่ถ้ารอบๆเนี่ยก็พอที่จะส่งได้นะครับ ผมจึงแนะนำให้ติด Access Point เข้าไป ตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระจายสัญญาณได้แรงกว่า <coughs> ตัว กล่อง P2P นะครับ ทีนี้เราเอาตัวนี้เนี่ยมาขยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งกล้อง หรือว่า ให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เนี่ย ก็จะใช้ตัว Access Point นะครับ ทำการจ่ายอินเทอร์เน็ต ให้กับกล้องหรือว่าให้กับผู้ใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต่อแลนจากข้างล่างมาเลยนะ ก็ เอา Access Point ใส่นะครับ ก็ปิด DHCP เสียนะครับ ใช้ IP หลักตัวนี้นะครับ แค่นี้ก็ มี Wi-Fi แรงๆนะครับ จากระยะไกลมาใช้งานได้แล้ว
ครับอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็ถูกทางร้านเซต ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คือเราสามารถเสียบและใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมก็ นำไปติดตั้งและใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้ เรามาดูด้านล่างนะครับ ตัวนี้คือปุ่ม reset นะครับ ตัวนี้คือที่เสียบอะแดปเตอร์ แล้วก็ เสียบสายแลนนะครับ หรือว่า POE นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแลนนะครับ สามารถแยกสัญญาณมาได้นะครับผม นี่นะครับ ก็จ่ายแลน มาได้อีกนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะมีสวิตช์ฮับมาแยกอินเทอร์เน็ตตรงนี้ก็ได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูตรงนี้กัน อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวส่งนะ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถแยกแลนออกมานะครับ เพื่อจ่ายเน็ตเพิ่มได้นะ ตัวนี้ก็เป็น POE นะครับ แลนหรือว่า POE ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น power แล้วก็ reset นะครับ เหมือนกันนะ ด้านล่างนี่เหมือนกันนะครับ ทั้งสอง แต่ต่างกันเพียงนะครับ รับและส่งนะครับ ทางร้านก็มีป้ายบอกกำกับ เห็นไหม เนี่ยแล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมก็ให้ดูคร่าวๆนะครับผม เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ต้องสั่งซื้อนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ ทดลองนะครับส่งสัญญาณดู ตัวนี้ อินเทอร์เน็ตจาก main router นะครับ วิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งขาออกนะครับที่จะเสียบเข้ากับตัว P2P นะครับตัวนี้จะเป็นตัวส่งนะครับ sender นะตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ นี่นะ อันนี้คือการทดลองนะครับ อันนั้นคือเราเตอร์ main นะครับ ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ นี่นะครับ
ครับตอนนี้ผมก็ทำการใช้มือถือ iPhone นะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi อุปกรณ์ฝั่งตัวรับสัญญาณนะครับ ทีนี้ผมก็ลอง test ดูนะว่า มันใช้ได้จริงไหมนะครับ
Wi-Fi นะครับ คืออะไรนะลองทำเล่นๆดูนะครับ ก็ใช้งานได้นะเพื่อนๆหลังจากการทดสอบแล้ว
ครับมาถึงขั้นตอนการติดตั้งนะครับว่าติดตั้งยังไง เรามาดูกันนะครับ นี่ ด้านหลังเขาจะมีรูให้เสียบน็อตตรงนี้ เสียบหัวน็อตนะครับ ผมจะใช้นะครับดอกจำปาสว่านเนี่ย mark ตำแหน่งนะครับ ที่ร่องของน็อตอยู่เห็นไหม ต่อไปก็นี่นะครับเอามาวางพาดกับเหล็กแบบนี้แล้วก็ปากกา mark จุดตรงนี้นะครับ ยิงน็อตนะครับใช้สว่านยิงน็อต เราเอาตัว กล่องจ่ายสัญญาณของเราเนี่ยเข้ามาประกบนะครับล็อกน็อตดู เมื่อได้แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับจะมีแท่งเหล็กยาวๆแล้วก็มีตัวกล่องเห็นไหม ใช้ cable tie รัดนะครับเราเอาสายแลนเสียบนี่ นะครับ รัดไว้นะครับล็อกไว้เพื่อให้มันแน่นนะ กันหลุดนะครับ นี่หน้าตาก็ได้แบบนี้เลย นี่นะครับเอาสายแลนเสียบใส่เลยนะครับถ้าเราตั้งสูงเนี่ยเรา ไม่มีไฟเลี้ยงเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้จ่ายนะครับ จ่ายแบบนี้ นี่นะครับ เราอาจจะจ่ายที่หน้าเราเตอร์ใช่ไหม อาจจะมีปลั๊กอยู่ตรงนั้นเยอะเนี่ยเอาอะแดปเตอร์จ่ายเข้าตรงนี้ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ สายแลนนะครับจุดตรงนี้เนี่ยที่เมาส์ผมชี้เนี่ย เอาเข้าเราเตอร์นะ ต่อจุดนี้เข้าเราเตอร์แล้วก็ POE นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นไฟที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เลี้ยงมีไฟเลี้ยงนะครับแล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไปจ่ายให้กับตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้น็อตเบอร์8นะ นี่นะครับเบอร์8ยาวนะ ยิงล็อก เสาไว้นะครับ2ตัว นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ล็อกเสาไว้2ตัวมันก็ตั้งโดขึ้นมาละเห็นไหม อันนี้ผมเสร็จก็มืดแล้วนะครับ เสร็จจุดนี้มืดแล้ว ด้านในผมส่งเป็นแบบนี้นะครับ ที่บอกตั้งแต่แรกเนี่ย ใช้ POE ส่ง นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ต่อจากแลนหลังเราเตอร์มานะครับแล้วก็ใช้ไฟเลี้ยง ใกล้ๆเราเตอร์เนี่ยจ่าย ครับอันนี้ก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องมาติดตั้งตัว P2P ตัวนี้นะครับ ก็ผมใช้ cable tie รัดด้านหลังเอานะ แล้วก็ นี่นะครับมีเสา ไว้ให้พร้อมแล้วอันนี้นะ ก็มาติดเลยนะ อันนี้มีคนทำไว้ให้นะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องตั้งเสาเองนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยงมา ด้านในมีไฟเลี้ยงนะครับ ก็ประมาณนี้หน้าตาเขา ครับอันนี้ก็คือหลังบ้านนะ ก็จะเป็นเมนูภาษาจีนนะครับ ก็จะบอก speed ความเร็วนะครับอยู่ที่ 26 Mbps นะครับผม นี่นะครับ แล้วบอกความแรงสัญญาณนะครับ นี่นะครับ สัญญาณขึ้นสีแดงนะ เรามาดูตรงที่ Wi-Fi ตรงนี้นะครับจะไม่มีคลื่น 2.4 นะจะเป็นคลื่น 5G นะครับ สามารถเข้ามาเปลี่ยนรหัสตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้นะ ส่วนตัวจะไม่ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า ให้เขาตั้งค่า ไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะ เราก็ใช้ได้เลยก็จบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ เซตการตั้งค่าใหม่ก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับผม อันนี้ก็คือแบบจำลองของ Google Earth นะครับ ผมทำขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆ ของจริงของผมเนี่ย จะมีเยอะกว่านี้มากนะครับ จะเป็นกล้องวงจรปิดทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ทำขึ้นมาเพื่อ เราสามารถที่จะ control หรือ mark จุด หรือว่าเก็บไว้เอาไว้ซ่อมวันหน้าก็ยังได้นะครับ ว่าเราเดินยังไงนะฮะ หรือว่าส่งไม้ต่อให้ช่างอื่นมาซ่อมนะครับ ถ้าวันหน้ามันมีปัญหา ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ router main นะครับ router main ก็จะมีกล่อง P2P แล้วก็ถูกตั้งเสานะครับ แล้วก็ส่งข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นกล่อง P2P แล้วก็ Access Point เห็นไหม อันนี้คือการวางแบบนะครับผม วางแบบ ต่อไปทีนี้จาก Access Point ตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถต่อแลนนะครับ แล้วก็ ส่ง Access Point อีกตัวหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งก็ยังได้นะครับ บ้านอีกหลังหนึ่ง ส่งไปบ้านอีกหลังหนึ่งก็ยังได้นะครับผมเนี่ยก็เดินแลนไป ก็ตัวนี้นะครับแนะนำให้ใช้ตัวสเปคสูงไว้ก่อนนะครับ ตัว P2P อ่ะ อย่างน้อยต้องส่งไกล 5 กิโลครับ ซื้อมาทั้งทีนะครับ ก็เน้นส่งไกลไว้ก่อนนะครับ เราจะได้สัญญาณแรงๆ คลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย